ครับนะครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องป้องปายสู่กูสุคนนะครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องนะครับเข้าสู่ช่องของลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเมืองน้ำดำจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง พบพ้อพี่น้องนะครับมื้อนี้ตรงกับวันที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2564 นะครับ มื้อนี้นะครับมี Power Amp นะครับผมเป็น Power Amp ยี่ห้อ ACM นะครับรหัสที่ M21200 นะครับพี่น้องครับ ที่หลายคนอาจจะยังบ่ทันได้เคยเห็นหน้าเห็นตากันนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ทีมงานลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวได้มีโอกาสนะครับมาแนะนำนะครับมารีวิวนะครับให้พี่น้องเฮาได้ฟังเป็นข้อมูลเบื้องต้นข้อมูลคร่าวๆสู่พี่น้องเฮาฟังเนาะพี่น้องเนาะนะครับเฮาได้มือสินค้ามือสองมาก็ถือว่าสภาพถือว่าดูดีนะครับสวย ใครมันนางงามก็สินางงามสาวไทยพุ่นละวะ <laughs> นะครับผมเฮามาเบิ่งนะครับสรีระนะครับเป็นสรีระ คร่าวๆนะครับของเจ้าตัว ACM นะครับรหัสที่ M21200 นะครับเป็น power สัญชาติประเทศนอกวันนี้พี่น้องครับไม่ธรรมดาครับพี่น้องครับสินค้ามือสองตัวนี้นะครับผู้ใดอยากได้นะครับพี่น้องครับสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเมืองน้ำดำครับพี่น้องครับ เบื้องต้นนะครับก็เป็น power amp ขนาดประมาณ 2U นะครับพี่น้องครับเป็นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับเทอร์ลอยกับหม้อแปลงคล้ายๆลักษณะ หม้อแปลงบักอื้อแหละครับพี่น้องครับภาษาไทยก็คือหม้อแปลงฟักทอง <laughs> ซอยในถอด <laughs> มาเบิ่งได้ข้างหลังครับพี่น้องครับข้างหลังก็มี โหมดทั่วไปนะครับข้างหลังก็สิเป็นโหมดทั่วไปไอ้ตัวนี้สิบ่มีอันแจ็คขันลำโพงตัวนี้ นะครับสิเป็นลักษณะเป็น Speakon นะครับพี่น้องครับเป็น Speakon ทั้งหมดเลยนะครับเป็นถ้าเป็นแจ็คขันลำโพงไม่มีนะครับตัวนี้ครับสิเป็นไมค์ขึ้นมาแน่อยู่นะครับพี่น้องครับ สวิตช์ต่างๆนะครับมีให้ปกติเหมือนกับ power amp มาตรฐานทั่วไปนะครับพี่น้องครับมีสเตอริโอ parallel จังซี่นะครับพี่น้องครับมีหมดนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งในด้านของกำลังขับกำลังวัตต์นะครับเบื้องต้นนะครับของตัวACM Audio นะครับพี่น้องครับกำลังขับตัวนี้นะครับ8โอห์มอยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับพี่น้อง 1,200 วัตต์นะครับอยู่ที่8โอห์มนะครับส่วน4โอห์มนะครับอยู่ที่1,800 วัตต์นะครับไม่ผมบอกถือบ่นี่ <laughs> เอาย้ำอีกทีนึงครับพี่น้องครับ8โอห์มนะครับสเตอริโออยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับส่วน4โอห์มสเตอริโอครับอยู่ที่ 1,800 วัตต์ครับพี่น้องครับก็ถือว่าให้กำลังขับกำลังวัตต์มานะครับหลายพอสมควรนะครับพี่น้องครับเอาบัดทีนี้เข้ามาเบิ่งทางด้าน ไส้ในครับพี่น้องครับ ทางด้านไส้ในนะครับว่า สิมีความแน่นหนาฝาคั่งส่ำใดโหเด้เอาเปิดพนักงาน <laughs> ขอบคุณนะครับแสงจันทร์สตูดิโอด้วยนะครับวันนี้นะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันป๊าดมาแน่นกันทีพี่น้อง ปวดแล้วครับพี่น้องครับเป็น ทรานซิสเตอร์นะครับ ข้างละประมาณกี่คู่ครับผม15 คู่ครับพี่น้องครับแน่นๆครับพี่น้องครับ15 คู่โอ้งามครับพี่น้องครับการจัดเรียงการจัดวางระบบก็ถือว่า มาตรฐานนะครับพี่น้องครับมาตรฐานเลยแหละนะครับอะไรอารมณ์อะไรจังสีถือว่าเป็นอะไรที่ตัวนี้นะครับตามเบื้องแล้วนะครับพี่น้องครับตามเบื้องแล้วเป็นอะไรเดิมๆนะครับจากบริษัทเลยครับพี่น้องครับยังมีห้อยสีต่างๆนะครับที่มาในบริษัทยังไม่ ยังบ่ทันได้ออกครับพี่น้องครับคนเก่าก็ถือว่ารักษาเป็นอย่างดีสังเกตมองสีแดงๆครับพี่น้องครับ บริษัทที่แต้มมา ก็ยังอยู่ครับพี่น้องครับว่าท่านออกมันเคยการพันการขันการแก้ไขการปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องครับตัวนี้เป็น power amp คาดเห็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ power amp คาดเห็ดนะครับเป็น หม้อแปลงนะครับพี่น้องน้ำหนักกะ หลายพอสมควรนะครับน่าจะประมาณเกือบ30 โล นะครับ
300 กิโล
300 กิโล <laughs> ซอยเนี่ยเถอะประมาณ30 กิโลครับพี่น้องครับตัวนี้ครับหนักพอสมควรนะครับพี่น้องเบิ่งอะไรครับ อะไรถือว่ามีแต่อะไรคัดเกรดมาตรฐานนะครับการวางรูปแบบต่างๆถือว่า สวยงามครับพี่น้องครับหม้อแปลง นะครับหม้อแปลงเทอร่อยโอ้หน่วยใหญ่ครับพี่น้องสังเกตเบิ่งมือผมนะครับหน่วยใหญ่ครับหม้อแปลงดีจังไดครับพี่น้องหม้อแปลงดีจังไดนะครับหม้อแปลง ถ้าเฮาไปเจอในลักษณะที่เขาเอิ่นว่าไฟเต็มไฟพอครับพี่น้องครับในเรื่องของน้ำเสียงนะครับหม้อแปลง ผมสำหรับผมนะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับผมที่ได้ทดสอบมานะครับเพราะว่าหม้อแปลงนี่น้ำเสียงได้ชัดเจนนะครับขับกลางแหลม ใสนะครับพี่น้องครับขับเบสได้โลกชัดเจนใหญ่ดีครับพี่น้องครับแต่ขันต่อเมื่อนะครับข้อเสีย นะครับการเข้าไปพอในลักษณะไฟบ่พอนะครับพี่น้องครับไฟบ่ถึงนะครับไฟปลายสายจังซี่ครับพี่น้องครับอาจจะทำให้เรื่องน้ำเสียงนั้น บ่เต็มที่นะครับพี่น้องครับบ่เต็มที่อาจสิผ้าแน่อาจสิขับเบสบ่หนงบ่แน่นแน่ครับพี่น้องครับนี่คือ ข้อดีข้อเสียนะครับของหม้อแปลงนะครับพี่น้องครับ นะครับครับถ้าพี่น้องเฮานะครับสนจิตสนใจนะครับอยากได้นะครับ power amp ตัวนี้ไว้ใส่กันนะครับสามารถติดต่อมาทางช่องทางลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับหรือว่าเบอร์โทร063 056 4876นะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับผมสามารถนะครับขับกลางแลนได้นะครับบ่ว่าสิเป็น12 นิ้วหรือว่า15 นิ้ว นะครับพี่น้องครับได้ประมาณข้างละ3-4 ดอกนะครับพี่น้องครับถ้าเป็นในด้านของการขับเบสนะครับสิได้อยู่ประมาณ อยู่ข้างละ2-3 ดอกนะครับอิ่มๆนะครับพี่น้องครับแต่จริงๆแล้วนะครับพี่น้องครับจริงๆแล้วก็อยากให้พี่น้องครับอยู่ที่เล่นอยู่ที่4โอห์มนะครับพี่น้องครับ4โอห์มก็คือนะครับใช้แน่นหนึ่งนะครับต่อ2ดอกนั่นเองนะครับพี่น้องครับโครงปั๊มโครงหล่อครับพี่น้องครับขับได้สบายๆนะครับนี่คือACM นะครับพี่น้องครับรหัสที่ M21200 นะครับ ที่พี่น้องหลายคนยังอาจจะบ่เคยเห็นหน้าเห็นตากันดีนะครับแต่บอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่ดังนะครับเป็นแบรนด์ที่ถือว่า เล่นกันหลายพอสมควรนะครับพี่น้องครับเพราะว่าอะไรแต่ละชิ้นนะครับการออกแบบก็ถือว่าได้มาตรฐานนะครับตาม แอม ทั่วๆไปนะครับพี่น้องครับตามแอมป์ทั่วๆไปการวางนะครับการจัดแบบการจัดวางอะไหล่ต่างๆนะครับพี่น้องครับถือว่าสุดยอดครับหน้าตรงหน้าตากะบ่ได้ขี้ลายครับพี่น้องครับ หน้าตาสวยงามมาตรฐานนะครับพี่น้องครับเสียบปลั๊กเบิ้งในบ่นอนนี่เนาะ <laughs> ลองเดี๋ยวเราจะลองเสียบปลั๊กให้เบิ้งครับพี่น้องครับ เสียบปลั๊กให้พี่น้องเบิ้งนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับว่าตัวนี้ เป็นจังไดไฟเป็นในลักษณะเป็นจังไดนะครับพี่น้องครับอ่ะเปิดจานเฮา เดี๋ยวพนักคนว่า อะไรครับผมทำการทดสอบนะครับเปิดให้พี่น้องเฮาเบิ้งนะครับ แต่ว่ามื้อนี้มันดึกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็เลยบ่ได้ต่อใส่ลำโพงให้พี่น้องเฮานะครับได้ฟังเรื่องน้ำเสียงกันนะครับแต่สำหรับผมนะครับลองเบิ่งช่วงตอนกลางวันนะครับเรียนมันเรื่องน้ำเสียงนี่สุดยอดครับพี่น้องครับบ่มีหม่องตีเลยครับขาดเหตุนี่ครับได้ทั้งเบสได้ทั้งกลางได้ทั้งแหลมนะครับพี่น้องครับให้ความชัดเจนนะครับให้ความคมชัดมากๆเลยนะครับพี่น้องครับอ่ะผู้ใดสนจิตสนใจนะครับแอมตัวนี้นะครับผมกับพี่น้องทักทายกันเข้ามาได้นะครับราคาอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ 12,500 บาทนะครับราคานี้ยังบ่ได้รวมจัดส่งนะพี่น้องเด้อนะครับสนจิตสนใจทักทายกันมาได้เลยนะครับพี่น้องครับ คันเทียมันทันใส่สงกรานต์ <laughs> นะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามฝากกดซับตะไคร้ซับหน่อไม้ในก็แล้วกันนะครับ <laughs> ฝากกดกระดิ่งนะครับพี่น้องครับต้อนรับคลิปใหม่ๆนะครับฝากเพื่อเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานลูกอีสานนะครับได้สร้างคลิปดีๆนะครับให้พี่น้องเฮานะครับได้เบิ่งนะครับได้เข้ามาค้นคว้าหาความรู้กันนะครับพี่น้องครับหวังว่าพี่น้องเฮาเข้ามาแล้วนะครับบ่ได้ความรู้หน่อยก็ได้ความรู้หลายบ่ได้หลายก็ได้หน่อยนะครับพี่น้องครับอ่ะนะครับคลิปนี้พอส่ำนี้นะครับคลิปหน้าสิเป็นเกี่ยวกับอย่างนั้นนะครับผมฝากพี่น้อง ติดตามตอนต่อไปนะครับพี่น้องครับมีความสุขสุขุสุขคนนะครับอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนเด้อนะครับร่ำรวยเงินทองพูดแล้วให้พรพร้อม <laughs> นะครับจากลากันไปเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ